สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกันเหมือนเดิมเวลาอาจจะเปลี่ยนไปทาง YouTube ครับสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งผลิตภัณฑ์ดีๆที่ช่วยเรื่องของดูแล โลกของเราให้ปลอดเรื่องของมลพิษต่างๆโดยเฉพาะค่า PM 2.5 ที่หลายๆคนกลัวกันมากนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนั้น ช่วยกันดูแลโลกของเราด้วยวันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวผมยังอยู่กับคุณเต็งหนึ่งดอกกระโดนเหมือนเดิมครับคุณเต็งหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
และก็ อีกท่านหนึ่งสาวน้อยร้อยล้านในอนาคตนะที่เป็นผู้บริหารของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็คือน้องโอ๋ของเราครับสวัสดีครับโอ๋ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เชื่อยังคุณเต็งหนึ่งนี่คือเจ้าของที่ผมบอกไป
พี่จริงปะเนี่ย
เมื่อเทปที่แล้วใช่
ไอ้พี่จริง
คุณบอกว่าต้อง
ไปเอา
ลำบึง
นางสาวไทยไปเอานางนพมาศมาปะเนี่ย
ไม่ใช่เลยนี่แหละ
ไม่เชื่อหรอก
อยากรู้ไหมว่าเป็นใคร ลูกสาวอาจารย์ใหญ่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ฮะ
ลูกสาว
มีลูกสาวเหรอ
ครับเรียกพ่อตาได้เลยเรียกพ่อตา
เขามีลูกเหรอ
มี
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ต้องเรียกพ่อตาเลยนะ
เนี่ยนะอ๋อไม่ต้องเรียกเฮียแล้วนะ
ไม่ต้องเรียกเฮียละ
สวัสดีครับพ่อตา
เอ้ย แปลกได้ด้วย
นี่จริงปะเนี่ย
มันจะดีเหรอคะมันจะดี
นี่จริงปะเนี่ย
จริงอันนี้แหละ
จริง
เหรอ
คือพอเรามีคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ย มันแนวคิดของคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าถามว่า
ครับ
มันเหมือนกันไหมเหมือนกันแต่มันจะแตกต่างด้วย
อ่า
ทันสมัยขึ้นเด็กมีแนวคิดที่แบบ
อืม
หัวรุ่นใหม่ขึ้นมาก
ครับ
ขึ้นแต่พอสองหัวเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันก็ได้อะไรที่มันดีขึ้นมากขึ้น
อืม
มาถามวิสัยทัศน์ของน้องโอ๋ก็เลยทำไมถึงได้คิดมาช่วยคุณพ่อเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะโอจะเป็น คือจริงๆโออยู่ตำแหน่ง sales manager ของแบรนด์แฟชั่นแบรนด์หนึ่งก็คืออยู่ระดับแนวหน้าของเป็นแบรนด์แฟชั่นรองเท้าค่ะ
อืม ครับ อ่า
ทีนี้ก็ไม่มีคนดูแลทางเรื่องการทำตลาดหรือว่า
อืม
เซลล์การขาย
ครับ
อืม
ก็เลยโดยที่น้องก๊อฟอะค่ะคือเจ้าของตัวคนที่ผลิต product มา12 ตัวก็เลยทาบทามมา
อืม อืม
คือตั้งแต่ปี เมษาปีที่แล้ว
ครับ
ก็ได้ไม่ได้กลับมาช่วย
อืม
จน product มันเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยค่ะแล้วก็คือมันน่าขายแล้วอะแล้วมันที่สำคัญคือมันได้มาตรฐาน
อ่า
อืม
มาตรฐานการผลิตแล้วก็ห้องแลบของเราเนี่ยระดับ30
อ่า
ล้านคือมันไม่ได้มีง่ายๆใช่ค่ะ
โอ้ อ๋อ
อืมคือ
ใช่
ไม่ธรรมดา
ตรวจสอบแบบอย่างชัดเจนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างถูกต้องหมดเลย
ชัดเจนละเอียดได้ ถูกต้องค่ะทุกอย่างผ่านกรมการค้าผ่านห้องแลบเป็นมาตรฐานทุกอย่างเลย
อืม อืม
อ๋อ
คือมันตรวจสอบที่มาที่ไปได้คือผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวค่ะเราอยู่ในที่แจ้งเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวต้องขาวสะอาด เขาเรียกอะไรตรวจสอบได้ทั้งที่มาและที่ไปรวมถึงทุกอย่างในการผลิต
อืม
อืม
เพราะว่าเราได้จะเรียกตอนนี้เราจะเรียก partner เราก็ยังไม่ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นผู้ผลิตให้เราเองนะคะก็คือมาตรฐานระดับ โลกระดับสากลเลยค่ะใช่
คือตัวเองเคยผ่านเรื่องของเซลล์เรื่องของการขายของมาแล้วแต่มันขายของมันต่างกันนะคนเต็งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อันนู้นเกี่ยวกับเรื่องของ
รองเท้า
รองเท้าอันนี้น้ำมันเค่รื่องมัน
ใช
มันคนละเรื่องเลยอ่ะนี่มันคนละเรื่องนะคนละเรื่องเลยนะ
ต้องมาเลอะเนื้อเลอะตัวคนละเรื่องอ่ะ
คือใช่ใช่คือจะบอกว่าก็เอาประสบการณ์ที่ทำงานมาประมาณ
เออ
4-5 ปีอะค่ะมาปรับใช้เราแค่เปลี่ยนตัว
อืม
Product ขายเพราะว่าน้องก๊อฟก็บอกว่าพี่
อืม
ผมเห็นนะพี่ทำให้เขามาแบบ ปีหนึ่งเป็นร้อยใช่ทำไมไม่
รวยแล้วเขารวยแล้วเออ
อืม
ลองกลับมาทำให้กับธุรกิจที่บ้านเราเองใช่ค่ะ
ตัวเองบ้าง
เออ
ก็แรกๆก็เรียบเคียงๆก่อน
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็จนเห็นรูปร่างหน้าตา ที่มาฐานการผลิตทุกอย่างแล้วโอเคเราก็ถึงยอมทำให้
ครับ
แล้วการศึกษาคือ พี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของความรู้เรื่องของน้ำมันแต่ละตัวเลย
ความรู้ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
เราใช้ เทคนิคในการ ได้ความรู้จากตัวเนี้ยอย่างไรบ้าง
กลับมาค่ะเดือนแรกเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยคือลงหน้างานกับช่างทุกคน
อ่า
อืม
เราต้องทำการบ้านเรามาทีหลังเราไม่รู้ว่าแต่ละตัวมันดียังไงเดี๋ยวเราขอพูดผลิตภัณฑ์ไปด้วยเลย
อืม
ก็คือว่าจะลงหน้างานกับช่างเลยยก
อืม
อืม
ตัวอย่างเช่นรถแต่ละวันที่เข้ามาที่อู่เนี่ยค่ะมันจะมีอาการแตกต่างกัน
ครับ
อืม
แล้วผลิตภัณฑ์สารที่เลือกใช้แต่ละตัวก็แตกต่างกันมันเป็นเฉพาะกลุ่มแล้วก็แก้อาการเฉพาะรถ
อืม
ฮะ
อ่า
ช่วยเสริมประสิทธิภาพ
อืม
ก็ จะเดินเข้าไปถามช่างเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยดียังไงยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ
อ่า
สารเคลือบเกียร์ออโต้
อ่า
อืม
ทำไมต้องเติมเพราะว่าตัวนี้มันทำให้ รักษาสมรรถภาพเครื่องเกียร์ออโต้ดีมากแล้วตัวนี้อ่ะบรรดาอาจารย์ช่างค่ะเขาจะบอกว่าเป็นนางฟ้าเกียร์กระตุก
โอ
อ่
ใช้่
นางฟ้าเกียร์กระตุกด้วยแล้วผมกระตุก
า นางฟ้าด้วย
ใช่เราก็รู้แบบว่าเกียร์
บ่อย
เออ
กระตุกตอนเช้าเช้าจะมี เหมือนท่านสมาชิก
ฮะ
มาปรึกษาว่าเนี่ยเกียร์กระตุกเครื่องไม่เดินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องเติมตัวนี้แล้ว
อ่ะ
อืม
หายแล้วเราก็ได้
อืม
feedback ว่า กลับมาดีมากเลยจากลูกค้าที่โทรมาทางช่องทางของร้านเองแล้วก็ทางออนไลน์เองค่ะเขาก็จะโทรมาเล่าให้ฟังหลังจากทำไปแล้วเราก็รู้แล้วว่าตัวนี้ค่ะจะช่วยอะไรเกี่ยวกับรถแต่ละคัน
อืม อืม อืม
ใช่แล้วก็ตัวนี้ค่ะโอ้ลงลึกเลยค่ะรถที่
อ่ะ อ่ะเริ่มกันไปเรื่อย
ติดแก๊สมานะคะแล้วก็แก๊ส LPG NGV ตัวนี้ค่ะจิ๋วแต่แจ๋วมาก
คืออะไรครับตัวนี้
ๆอืม
ตัวนี้เป็นสารเคลือบบ่าวาล์วถ้าใน
ครับ
อืม
ประเทศไทยอะค่ะถ้าเป็นเบอร์ต้นๆหรือว่าแบรนด์อาจารย์ใหญ่นี่ไม่แพ้ใคร
ในโลก
ในโลกใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้ใช้แล้วเห็นผลทันที
อืม อืม
มันทำให้เครื่องรอบเดินเครื่องอะนิ่งมากเพราะว่า
อืม
อาจารย์ช่างหลายๆท่านนะคะที่เก่งๆอะค่ะในชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับ
ขาดไม่ได้เลยตัวนี้คือจะมีการเติมให้รถลูกค้าที่เข้ามาตลอด
อ๋อพอลักษณะเหมือนรถ ติดแก๊สมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่า
เรื่องของวาล์วเนี่ยมันจะเคกมันจะมีเสียงดัง
ใช่มีเสียงดังค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันจะไปช่วยเรื่องของ
ทำให้วาล์วปิดสนิทขึ้นแล้วก็เครื่องเดินเรียบ
สนิทขึ้น
smooth ขึ้นนิ่งขึ้น
เดี๋ยวขึ้นเสียงดังมันก็จะหายไป
หายไปค่ะเครื่องนิ่งเลยใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โหสุดยอด
ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ
นะอันนี้ด้วยนะอ่ะตัวต่อไปที่อยากแนะนำ
ควบคู่กันก็คือเหมือนกันก็คือจะเป็นแหวนเคลือบลูกสูบค่ะ
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้อาจจะเติมยากหน่อยถ้าช่างแบบแมนผู้ ท่านสมาชิกไม่ชำนาญนะคะจะต้องมีการแบบเปิดฝาสูบออกมาอันนี้ที่รู้นะเห็นคือเปิดฝาสูบซึ่งเราเป็นผู้หญิงดูแล้วโอ้มันก็ยาก
อืมอืม เนี่ย
เวลาลูกค้าจะซื้อก็จะแนะนำให้ไปพบอาจารย์ช่างดีกว่าที่มีประสบการณ์ใช่ค่ะก็แนะนำไปในเครือข่ายไม่ต้องซื้อเองก็คือไปซื้อที่อาจารย์ช่างได้เลยค่ะ
ที่อู่ที่เรารู้จักที่มีประสบการณ์ อืม อ่านะครับ
ใช่ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้อีกหนึ่งตัวตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน
ค่ะ แล้วสำคัญสุดเลยค่ะ
สำคัญสุดเอาละ
ก็คือจะเป็นตัวที่
ตัวหนึ่งว่าตัวไหน อ่า
ตัวไหนคะ
ให้เดาเหรอ่ะ
ให้เดาให้เดาว่าเป็นตัวไหน ใช่ไหม
ยังไม่ใช่
ยัง ไม่ใช่ด้วย
ยังไม่ใช่
อันหอมนี่ไม่ใช่เหรอ
แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าสำคัญทุกตัวแต่ทุกคนสำคัญแตกต่าง
เออ ทุกตัว
ดังกันไป
กันไปใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
แต่ที่ตัวสำคัญเลยที่อยากแนะนำอ่ะให้
ครับ
อืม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 
ใช้ทุกคนใช้นะคะไอตัว Flushing Oil
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้ใช่
อ่า
เกือบไปแล้วนิดเดียว
เพราะว่าร ถทุกคันอ่ะมันต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถูกไหมคะ
ทำไมไม่จับตัวนี้วะ อ่า
อ่า
แล้วไม่มีท่านที่รักรถอ่ะไม่ทราบเลยว่าน้ำมันเครื่องที่ท่านใช้มามันผสมอะไรมาบ้างน้ำมันเครื่องได้มาตรฐานไหม
อืม อืม
พวกคราบเขม่าคราบสะสมอ่ะเราอยู่ในอู่เราเห็นทุกวันว่าน้ำมันเครื่องที่ไหลลงมาโอ้โหมันบางคันเกินอายุการใช้งานค่ะมันเป็น
อืม
อืม
โคลนเลยอ่ะแล้วแบบโอ้มันอยู่ในเครื่องยนต์ของแต่รถอะข้างนอกคือใหม่กริปแต่ไม่เคยรู้เลยว่าข้างในอ่ะมันแย่แล้วเหมือนร่างกายคนเราเราก็ต้องดูแลด้วยตัวนี้ค่ะ
อืม
วิธีการใช้ของเขาคือง่ายมาก เติมแล้วก็ฟรีเครื่อง15นาทีแล้วก็ถ่ายทิ้งจะเห็นเลยพวกคราบเขม่าอะไรต่างๆเนี่ยลงมาคือรู้เลยเวลาป้าฟิตเครื่องนะคะอาจารย์ใหญ่ฟิตเครื่องอ่ะ
อืมอืม
อืมอืม
คือเครื่องเนี่ยสะอาดมาก
อ่า
ใช่แล้วตัวนี้ไม่มีอันตรายทุกตัวเลยค่ะไม่มีอันตรายต่อเครื่องยนต์
อ่า
คือจะบอกว่าทุกตัวเป็น number one เลย
คือเหมือนตัวนี้พูดง่ายๆก่อนที่จะใส่สารเรื่องของเครื่องน้ำมันเครื่องไปเนี่ยก็เพื่อล้างก่อนให้
หมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
มันสะอาดก่อนปกติเราเติมไปเนี่ยเรา ไปให้ร้านร้านเขาก็ถ่ายทิ้งไปเลย
ถ่ายทิ้งแล้วก็เติมใหม่
มันก็ยังเติมใหม่ไปเลยแล้วก็ปิดฝาเรียบร้อย
ถูกมันก็จะยังดึงโคลนไอตัวที่สะสมอยู่ในก้น
ที่อยู่
อะไรอยู่
แท้ง
ใต้ก้นแท้งขึ้นมาอีก
กลับมาวนใหม่ใช่
อ่า
จุดเริ่มต้นของเครื่องยนต์ที่ดีก็คืออยากแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
ใช้ตัวนี้ไปก่อน
ใช้ตัวนี้ไปก่อนค่ะล้าง
ก่อนที่จะใส่เครื่องน้ำมันล้างให้เสร็จเรียบร้อยก็จะกลายเป็นเหมือนใหม่เลยถ่ายทิ้ง
ใช่ ถ่ายทิ้ง ใหม่เลยค่ะ
อ่าโอเคอ่ะตัวต่อไปครับหมายเลขตัวต่อไป
นี่เลยค่ะพอเราดูแลเสร็จเหมือนกันแบบทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเติมตัวนี้
อ่า
เคลือบเครื่องยนต์
ครับ
ตัวนี้ประสิทธิภาพนี่ดีเยี่ยมที่สุด สำหรับเสียงตอบรับนะคะ
ครับ
ของรถทุกคันที่ใช้ตัวนี้เครื่องนิ่งเดินนิ่มแล้วก็เคลือบเครื่องยนต์แล้วทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพคือตัวเดิมเนี่ยเขาคุณภาพเขาดีอยู่แล้วของอาจารย์ใหญ่แล้วพอเข้าห้องแลบได้มาตรฐานค่าทุกอย่างสารทุกอย่างนี่คือคูณ3
อืม อืม คูณสามแต่ก่อนคือตัวนี้จะเป็นLT1
ใช่ค่ะ
และมาเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจตัวนี้ก็คือเป็น VT1
V21 ใช่ตัวนี้เติมแล้วเครื่องดีมากจะให้ความรู้สึกอัตราการเร่งดี
อืม อืม
อันนี้ฟังจากบรรดาสมาชิกที่เติมไปนะคะก็คือว่าทุก
ครับ
อืม
คนเติมแล้วมันจะดูแลรักษาเครื่องในระยะยาวเลย
อืม
ถามว่าเครื่องรถยนต์ไม่เป็นอะไรไหมเครื่องใหม่เติมได้ไหมเติมได้ยิ่งดีค่ะเหมือนคนเรามันก็ต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม ครับอ้าวตัวต่อไป
ใช่ค่ะ ตัวต่อไปไอตัวพวกตัวของเหลวชนิดพวก เครื่องเฟืองท้ายแล้วก็เกียร์ต่างๆเนี่ยค่ะเวลารถมันถึงเวลาเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนของเหลวทั้งหมด ในรถยนต์เนี่ยก็คืออยากให้เติมไม่ว่าจะเป็นสารเคลือบเฟืองท้ายสาร
เฟืองท้าย
กัน สารเคลือบเกียร์อะไรต่างๆค่ะก็
เครื่องเกียร์มันจะมีทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้
ใช่เลือกเติมให้ตรงกับรถ มันจะดีมากมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเฟืองถ้าเราไม่ทำไมเราถึงต้องเลือกเติมพวกสารผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าในข้างในของเฟืองเกียร์เวลามันแห้งหรืออะไรเนี่ยตัวเจ้าตัวนี้มันจะเป็นฟิล์มบางๆเข้าไปเคลือบ
อืม
แล้วเวลาหมุนเวลาเครื่องเย็นๆใช่ไหมคะน้ำมันมันจะตกแต่ว่าตัวนี้มันฟิล์มเคลือบแล้วมันจะลดการ crack การทำ เขาเรียกอะไรอะคะเฟืองบิ่นหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้เครื่องเดิน
อ่า
smooth เหมือนสตาร์ทเครื่องง่ายขึ้น
คือมันไม่ใช่ว่าเหล็กกับเหล็กไปตีกันเลยเพราะมันจะมีฟิล์มตัวนี้ไปช่วย
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ยืดหยุ่น
ใช่ใช่
เพื่อให้ไม่ให้เหล็กกับเหล็กมันกระทบโดยตรงใช่ไหม
ถูก ค่ะอันนี้ภาษาที่แบบโอ้เข้าใจนะอันนี้ต้องบอกว่าก่อนว่าศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็ลองถาม
โอเค ก็มันจะมีแยกกันไปมี S340 S 190อะไรก็แล้วแต่นี่คือเกี่ยวกับเรื่องของระบบตัวนี้
ผู้ที่เคยรู้ใช่ค่ะ 190 ใช่ค่ะ
ตัวต่อไปละ
ตัวต่อไปแล้วก็ตัวต่อไปอะค่ะก็คือจะเป็นตัวน้ำยาล้างหัวฉีด
ไปได้อีกตัวหนึ่ง
ดีเซลแล้วก็เบนซินค่ะ
ตัวนี้แหละคุณเต็งหนึ่งที่เราบอกเรื่องของช่วยลดเรื่อง
ครับ
PM 2.5 ลดโลกร้อนแล้วควันดำหาย
อืมอืมอืม แล้วตัวไหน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 
ตัว2ตัวนี้ก็คือมีดีเซลกับ
เบนซินค่ะใช่
เบนซินอ่ะพูดถึง2 ตัวนี้หน่อย
ตัวไหนเบนซินตัวไหนดีเซล
ตัวนี้ก็จะเป็นดีเซลตัวนี้ก็จะเป็นเบนซินค่ะถ้า
เบนซิน
ครับ
เกิดเปรียบเหมือนหนังก็คือจะเป็นเหมือนนางเอกกับพระเอก
อ่า
ของการดูแลรถเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยค่ะ
อืม
ตัวนี้ถ้าเติมไปในถังเขาจะล้างตั้งแต่ในระบบเครื่องยนต์ไปจนถึงปลายหัวฉีดปกติรถที่เราใช้แล้วไม่มีการดูแลมันจะมีคราบเขม่าตกค้างอยู่ที่ปลายหัวฉีดตัวนี้จะเข้าไปช่วยล้างแล้วทำให้การฉีดของน้ำมัน
อืม อืม
smooth ขึ้นเท่ากันแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องหัวฉีดที่เสีย
คือเท่ากับคนที่มีปัญหาเรื่องของหัวฉีดเนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องไป
เปลี่ยนแพงๆ
เปลี่ยนหัวฉีดหัวหนึ่ง5,000 6,000 หมื่นตามแล้วแต่รุ่นรถเหมือนกันหรือว่าบางทีเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ อืม
ตั้งค่าไม่ดีมันก็เหมือนเดิมอีกไม่ต้องไปเสียตังค์ลองเอาตัวนี้ไป
ฮะ
ไปเติมใช่
ใช้ไปเติม
อืม
ทำให้เรื่องของรู หัวฉีดน้ำมันเนี่ยฉีดดีขึ้น
ใจดีขึ้นค่ะแล้ว
ละลายเรื่องของพวกสนิมในถังน้ำมันได้เลย
ช่วยได้เยอะค่ะเพิ่มอัตราการเร่งลดคราบเขม่าตกค้างต่างๆในเครื่องยนต์
อืม ครับ
แล้วตัวนี้คือเราจะบอกว่าตัวที่เติมไปอะค่ะเราคัดสรรตัวที่เป็น the best ของสารสกัดอะค่ะก็คือว่าสุดยอดแล้วเพื่อจะมาให้รถมัน
ครับ
เกิดแบบพอใส่ปุ๊บแล้วมันเห็นผลทันทีอะค่ะเพื่อเสริมประสิทธิภาพก็คือชัดเจนที่สุดเลยค่ะในเรื่องของการล้างหัวฉีดอย่างควันดำเติมไปเนี่ยค่ะช่วยได้เลยค่ะ
อืม ครับ อืม เป็นไงคุณเต็งหนึ่ง เชื่อผมยังวะเนี่ย <coughs> เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่อ้าว อ่านไว้พูดไม่ออกพูดไม่ออก อึ้ง <laughs> อึ้งคือจะบอกอย่างนี้คุณติงหนึ่งนะคนเราถึงจะเป็นผู้หญิงนะแต่ก็ยังมีเรื่องของความรู้ตรงนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยไหม
ค่ะ
คุณจะบอกว่าโอ้ยต้อง หน้าตาต้องดำต้องมีน้ำมันคาบดูนะ
ผมนึกแล้วยังไงก็ต้องดูดี
เออ
คิดอยู่แล้วเชียว
เนี่ย
เนี่ยมาแล้วพูดดี
เปลี่ยนใช่ไหม
ฮะ
ตอนแรกบอกว่าต้องดำตัวดำ
ไม่พูดงี้เหรอ
พูดอย่างนี้แหละตอนต้นรายการหน่อยก่อนเข้ารายการน่ะ
อันนี้ไม่เห็นไม่เห็น
เหรอ ไม่น่าเชื่อว่า
อ่ะ
ฟังเรื่องราวของการบรรยาย สรรพคุณแต่ละอย่างแล้วนะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วเราเองใช้แล้วด้วย
อืม
ใช้โดยที่เราไม่รู้ด้วย
อืม
เขาไม่ได้บรรยาย
อืม
เราใช้โดยที่ อ๋อเห็นอาจารย์ใหญ่อยากให้เติมอยากให้ใช้
อืม
ลองซิ
อ่า
เราก็อ้าวเชื่อใจไงก็ลองเพราะตอนนั้นยังไม่มีแพ็กเกจด้วยนะ
อ่า อ่า
ตอนนั้นยังเป็นกระป๋องใสๆสติ๊กเกอร์อาจารย์ใหญ่
ใช่
นะฮะนะ
เอออ่า
ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับแต่พอได้มาฟังสรรพคุณแล้ว นี่แหละเรื่องราวของผมจะเรียกว่ายารถก็ได้
อ่ะ
ยารถก็คือรถก็เหมือนคนที่ต้องดูแลสุขภาพ
อืม
รถก็เหมือนกันฮะต้องดูแลสุขภาพเขาเพราะว่า เราใช้งานเขาทุกวันทุกวันมันก็เสื่อม ไปตามที่เราใช้ฉะนั้น
อายุการใช้งาน
ครับ
วันนี้มันมียา หรือมีเครื่องชูกำลัง
อย่า
อืม
หรือเสริมอาหารเสริมของรถ
ครับ
ใช้คำว่าอาหารเสริมของรถดีกว่าครับ
อืม
ว่านั้นมันสำคัญมาก
อืม
นะฮะโดยเฉพาะเราใช้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย
มันดีจริง
มันดีจริง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพูดแต่พูดเอง
อ๋อได้ค่ะ
อ่า
นะพูดไปเยอะแล้วดิเราอะ
อ่า อ๋อ
นะฮะเมื่อกี้
ขอโทษค่ะขอโทษ
อ่า
ไม่ได้ถามเมื่อกี้ผมไม่ได้จะถามอะไรครับเพราะว่า
อ่า
สิ่งที่เขาอธิบายถูกต้องและชัดเจนหมดนะครับแต่ว่า
อืม
ผมจะพูดคำเดียวว่า การันตีฮะในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วช่างไทยเนี่ยนะฮะไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนนะครับเพราะว่า
อืม
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่สร้างสรรค์มาเนี่ยนะครับมาให้คนไทยใช้จริงๆเพราะว่าอาจารย์ใหญ่พูดเสมอว่าอยาก
อืม
เห็นคนไทยบินได้
ไม่เห็นอะไร
อืม
มันเกี่ยวไหม
เกี่ยวเลยเกี่ยว
เกี่ยวนะเห็นคนไทยบินได้บินได้นะที่นี้มันก็ต้องใช้รถแหละครับเพราะคนเราไม่มีปีกบินหรอก
ครับ อืม
นะคำว่าบินหน้าที่นี้ก็คือรถฉะนั้นยานพาหนะของเราสำคัญครับ
ครับ
ต้องดูแลเขาเขาเองก็มีหัวใจเหมือนกันฉะนั้นผมลองใช้แล้วนะครับ
ใช่
พูดดีมากวันนี้
อืม
นะฮะก็
เป็น
มาลองดูฮะวันนี้ต้องขอบคุณจริงผมไม่น่า
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับ
เชื่อว่าผู้บริหารเขาจะเป็นเด็กรุ่นใหม่
ครับ แต่ก่อนที่จะจบกันไปนะ
ค่ะ
ฮะ
คุณเต็งหนึ่งเราอยากถามเรื่องของหลายหลายคนอย่างคุณเต็งหนึ่งเนี่ยกระซิบกับผมแล้วคุย
ฮะ
ผมอยากขายบ้างครับ
ถ้าอยากเป็นตัวแทนขาย
ยินด
เป็
ี
เนี่ยน่าจะรวยนะ
นตัวแทนทำยังไงให้เขาบอก
ยินดีค่ะ
น่ามีรายได้เสริมไงนะได้ไหมพูดถึงได้ไหม
นิดนึง ใช่ อ่ะ
หลักๆเนี่ยบางคนอย่าพูดว่ารายได้เสริมเพราะว่าตรงเนี้ยรายมันสามารถสร้างชีวิตให้ช่างหลายๆคนได้รายได้ดี
พูดว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ต้องเล่นตลกแล้วกูหมดวัน
ด้วย ใช่จริงๆเพราะว่า จะต้องบอกว่าหัวใจของอาจารย์ใหญ่อะค่ะคือ บรรดาช่างในชมรมรวมช่างด้วยชมรมรวมช่างด้วยใจ
อ๋อมีชมรมด้วย
เพราะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
หัวใจของอาจารย์ใหญ่ก็คือเนี่ยก็ผลิตมาเพื่อทั้งอาจารย์ช่างเองแล้วก็
ครับ
เราก็ทำให้ถ้าเกิดว่าทั้งที่ พี่แตงหนึ่งกับพี่ติ่งเองอะค่ะก็
เป็นหนึ่ง ครับ
จะพร้อมที่จะโปรโมตตัวแทนทางสอยยนต์ก็ยินดีค่ะที่จะเปิดรับตัวแทนนอกจากปกติเราจะสงวนไว้สำหรับอาจารย์ช่างเพื่อในการรักษาเหมือนเป็น
อืม
อ๋อ
อาชีพ
เข้าใจ
ใช่ค่ะ
ก็คือให้เฉพาะช่าง
ใช่ค่ะ
ใช่
ที่อยู่ในชมรม
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะแต่หนึ่งจะได้เขามีรายได้เสริมด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาต้องทำให้ลูกค้าเพราะว่ารถสร้างชีวิตให้เขา
ใช่สร้างชีวิตใช่
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราจะจำหน่ายก็ได้
ยินดีค่ะแต่ว่าต้องไม่ทับพื้นที่ไม่ทับลายกันก็จะมีการ
อ
ใช่
คัดใช่
ื
นะฮะ
ม
ก็คือเรา พูดง่ายๆว่าช่างอยู่ได้นะลูกค้าอยู่ได้คนที่มาใช้รถถนน เสียเงินน้อย
ครับ
ช่างมีกำไรบ้างในการที่ทำงานเพราะทุกคนที่ทำธุรกิจเนี่ยถามว่าก็ต้องมีกำไรกันบ้างนะคนทำงานแล้วบอกไม่มีกำไรเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราจะอยู่ได้อย่างไรนะฮะเราก็ต้องอยู่ได้แฟร์ๆกันทั้งคู่ทั้งผู้ผลิตคนขาย
ใช่ ครับ อืม
คนใช้บริการ
ใช่
อยู่ด้วยกันได้คุณอยู่ได้เราอยู่ได้
เราอยู่ได้
ก็จบทุกอย่างก็ happy ending ใช่ไหมครับ
โอ้เฉียบเลยเฉียบเลย
อืม นะ
ความคิดฮะ ก่อน
ก็
อ่ะก่อนปิดไป
ผมสงสัยว่า
มีคิด
ก่อนที่จะมาทำเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยฮะ
ค่ะ
ขายรองเท้า
ขายรองเท้าแฟชั่นสตรีใช่ค่ะ
อะไรวะขายรองเท้าแล้วก็
ไม่ยังติดอะไรกับรองเท้าอยู่ไง
ติดอะไร
ขายรองเท้าไว้ผมกำลังสงสัยว่าขายรองเท้า present รองเท้า
อ่า
แต่วันหนึ่งมาดูธุรกิจของตัวเองแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็มาบริหารอู่
อืม
ซึ่งมีขนาดใหญ่ไม่ใช่เล็กเลย
อืม
ค่ะ
ใหญ่มากแล้วเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆกับผลิตภัณฑ์ที่อย่างเงี้ยผมว่ามันยากไหมต่างกันตรงยังไงเอายากไหม
ค่ะ ยากไหม ในแต่ละงานนะคะมันจะมีความยากความง่ายของเขาแตกต่างกันไป
อืม
แต่เชื่อว่าถ้าทุกคนอ่ะตั้งใจแล้วก็ที่จะทำมันแล้วก็ลองดูกับมันสักตั้งอะค่ะมันไม่มีอะไรเกินยากเกินความสามารถแค่เรา
อืม
ไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอย่างเวลาเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์เนี้ยก็โอก็จะประมาณสักประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนคือเราก่อนที่เราจะแนะนำคนอื่นได้เราต้องรู้จริงแล้วเราก็ต้องเห็นจริงแล้วเราก็ต้องทดลองในรถเราจริงๆก่อนที่จะแนะนำค่ะ
อืม
ถ้าไม่มันไม่ดีจริงเราก็จะไม่กล้าไปบอกต่อคนอื่นแล้วก็ไม่กล้าขายค่ะ
อืม
แต่อันนี้ไม่ใช่สำหรับตัวเองที่การันตีมาสำหรับ ตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดมันมีเสียงจากรอบข้างจนทำให้โอทนเสียงรอบข้างไม่ไหวว่าของอาจารย์ใหญ่ดีจริงๆนะแล้วเราเลยต้องมาทำค่ะ
อืม
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
บางที ถ้าผู้ชายผมว่าไม่แปลกหรอกในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของ การมาทำอู่
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยผมว่ามันต้อง แหมต้องมีปรับ
เยอะใช่
generation โดยเฉพาะเป็นวัยรุ่นอยู่
อืม
นะฮะลูกใครอยู่ไหนนู่นลูกนะ ลูกใคร
โอค่ะ
เหรอ
อื
ทำไมช่างถ่ายแก่จังวะ ตัวจริงยังดูดีอยู่
เป็นคนถ่ายรูปไม่ขึ้นคนสวยมักจะถ่ายรูปไม่ขึ้นค่ะ
โอเค น่านะ
ใครบอก
บอกเองบอกตัวเองเองค่ะคนสวยจะถ่ายรูปไม่ขึ้น
โอเค อ่ะ โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณน้อง
ครับผม
ค่ะ
โอนะครับจากสอ
ครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ยายนต์จูนนิ่งนะครับและก็คุณเต็งหนึ่งดอกกระโดนที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับทำให้เราหลายๆคนรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์ดีขึ้นมากขึ้นแล้วสมควรที่จะใช้ตัวไหนตัวไหนบ้างนะฮะรถทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นจะต้องใส่ครบทั้ง12ตัวนะครับแต่รถบางรุ่นอาจจะใส่แค่6ตัว7ตัวไม่ใช่ว่าเพราะมันจะมีแยกกันคือระหว่างเบนซินกับดีเซล
ครับ ครับผม ครับ
อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลโอ้โหถ้าหลายตัวต้องเสียตังค์เยอะไม่ใช่นะครับเราจะดูจากรถคุณว่าสมควรที่จะใส่ตัวไหนบ้าง
ตัวไหนบ้าง
อย่างรถคุณแตงหนึ่งเนี่ยใส่ไปแล้วนะครับไปทดลองมาแล้วก็คือใช้4ตัวประมาณ4ตัวแค่นั้นนะครับก็จะดูว่าอันไหนที่
4 ตัว ครับ
ต้องใช้
สมควร
ก่อนหลังสมควรเราไม่ใช่ว่าคิดว่าอยากขายแล้วเอากำไรอย่างเดียวไม่ใช่แต่เราดูความเหมาะสมของรถลูกค้าด้วย
อัตราใช้อัตราการเร่งอัตราการ
อืม
สึกหรอหรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์
อืม
ความนิ่มเนี่ยผมบอกเลยนะว่า
เปลี่ยนไปเลย
มันเจ๋งจริง
ใช่
มันเติมไปแล้วมันเหมือนรถใหม่มากเหมือนรถเราใช้มา เกือบ10 ปีอะครับ
อืม
แต่เติมไปแล้วเหมือนเราออกวันแรกเลย
ได้รถใหม่
อืม
นี่คือคุณภาพนะเพราะฉะนั้นลองดูครับนะอย่างที่บอกอย่าเพิ่งเชื่อครับลองดูด้วยตัวเองฮะผมเรื่องหนึ่งดอกกระโดนครับการันตีว่านะผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงครับเพราะว่าเราใช้แล้วนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่ชมอยู่ครับนะฮะลองเปิดใจดูนะครับว่าในโลกใบนี้ฮะช่างในประเทศไทยเก่งๆเยอะครับนะฮะแต่ด้วยเหตุผลคนใดไม่รู้แหละนะฮะนะก็เหตุผลหลายประการเนาะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ดังนั้นอันไหนที่ดีเราก็ต้องบอกว่าดี
ใช่ อืม
อันไหนที่ไม่ดีเราก็ต้องบอกว่าไม่ดีเพราะฉะนั้นครับวันนี้อยากให้ทุกคนลองด้วยตัวเองครับเรารักรถรถก็รักเรา
ใช่ ถูกต้องเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับทั้งสองท่าน
แม่พูดดีมาก ครับ
มากๆเลยที่มาได้ให้ความรู้กับเรานะครับครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนคลิปอะไรอย่าลืมสนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรามีจำหน่ายแล้วนะครับไม่ว่าทางหลายๆช่องทางแล้วก็ติดตามเพจของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งรวมถึงทาง YouTube ด้วยเราจะมีสิ่งดีๆมานำเสนอให้ท่าน
ครับ
แน่นอนในอนาคตครับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหล
ยัง
สั่งเหรอฮะ